สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับหนิงแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกี มาดามขี้กากดักคนนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนจ๋าเนาะวันนี้ก็อ่าไม่ค่อยสดชื่นสดใสสักเท่าไหร่เนาะเมื่อคืนนอนดึกมาก อ่า เมื่อคืนนอนหนูนอนดึกมากเลยตีสองแล้ววันนี้หนูก็มีงาน ทุกคนหนูได้รับ job เว้ยเออหนูรับไปรับ job ตัดผมให้คนแก่อะทุกคน เออ ทีนี้เขาก็เลยมีเรียกตัวหนูอะไปรับ job ไปตัดผมที่บ้าน ทุกคนหนูดีใจมากเลยหนูได้งานอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะทุกคนจ๋าอ่า พี่ๆจ๋าก่อนจะไปฟังหนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะ อ่า แล้ววันเนี้ยหนูก็จะขอ อนุญาตพูดก่อนว่าหนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาดูมา support หนูนะทุกคนจ๋าวันนี้หนูก็ได้ อ่า วันนี้ตีสองเนาะเออ หนูก็ได้หนึ่งพัน sub แล้วหนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็พี่บ่าวเสงด้วยนะคะ อ่า ที่มาแนะนำแล้วก็พี่กุ๊กอะไรพวกนี้เนาะพี่ทั้งหลายที่มาแนะนำหนูทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนจ๋าอ่า ไปค่ะไปฟังกันเลยเนาะกับ เรื่องผู้ชายตุรกีเหมือนเดิมเนาะตามคอนเซปต์ของเรานะทุกคนจ๋าหนูก็เอาคอนเซปต์อ่าหนูก็จะเอาคอมเมนต์แกพี่แกมาตอบเนาะพี่แกถามหนูว่า พี่แกคอมเมนต์ใต้คลิปหนูมาว่าเออเจอผู้ในไอจีค่ะ แล้วก็เลยมาตามดูคลิปเกี่ยวกับตุรกีหาข้อมูลอ่า ยินดีด้วยนะคะ พี่จ๋ายินดีด้วย ถ้าไปเล่นในไอจีหนูคิดว่าสำหรับหนูนะสำหรับหนูนะเล่นในไอจีอ่ะเปอร์เซ็นต์คุณภาพดีกว่าเนาะบางคนก็อาจจะมีหลอกบ้างหนูก็คิดว่ามีแหละเออนะคะ พี่จ๋าแต่ก็อาจจะ น้อยกว่าในแอปฟรีอะไรพวกนั้นไหมอ่ะหนูสำหรับหนูนะหนูคิดแบบนั้นนะอ่าต่อไปแกก็ถามหนูมาว่า อ่าแล้วงานเกี่ยวกับวิศวิศวกรท่าเรือขนส่งสินค้าอะไรแบบเนี้ยดีไหมอ่าคืออย่างนี้นะพี่ดีมากนะสำหรับหนูนะคืออย่างนี้ คือหนูเคยถามหลายๆคนแล้วหนูก็เคยอ่าน เจอในอะไรประมาณเนี้ย เขาจะบอกว่าผู้ชายตุรกีหรือคนตุรกีอ่ะหลายๆคนคาดหวังที่จะได้งานเป็นวิศวะ เป็นวิศวกรอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเงินจะดีแล้วก็ อ่าเงินดีรายได้ดี แล้วก็เหมือนมันเป็นความฝันของหลายๆคนอันนี้หนูไม่รู้นะหรือเป็นบางคนหนูก็ไม่รู้ได้ คือหนูไป อ่าอ่านเจอใน ใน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  Google เนาะเออเขาก็บอกว่างานวิศวกรอะไรพวกเนี้ยเป็นงานที่หนุ่มหนุ่มตุรกีทั้งหลายใฝ่ฝันที่อยากจะ อยากจะทำอะไรประมาณเนี้ยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเออ แต่ว่าเงินดีมากเขาบอกงี้เนาะแต่หนูก็คิดว่าเงินดีอ่ะเพราะว่าคนที่ทำงานประเภทนี้จะแบบ อ่ารวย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 ทุกคนนะคะ ทุกพี่พี่จ๋า อ่ายินดีกับพี่แกด้วยเนาะที่พี่แกประสบความสำเร็จ ที่พี่แกเจอคนดีๆใน ไอ จี นะหนูแนะนำให้ทุกคนไปเล่นใน ไอ จี นะทุกคนจ๋าอ่าต่อไปนะคะ พี่หนูขออนุญาตเอาคอมเมนต์พี่มาอ่านนะ เอาคอมเมนต์พี่มาทำคอนเทนต์นะคะ พี่พี่คุยมาทั้งหนุ่มหนุ่มและแก่มากกว่า ยี่สิบ คนเหมือนกันคนตุรกี แค่ต้องการเซ็กไม่ได้รักจริง แกพูดอย่างนี้เนาะอ่า อันนี้ก็จริงนะพี่ก็จะมีประเภทที่แบบว่าเขามีเมียอยู่แล้ว อย่างที่หนูบอกเนาะประเภทที่เขามีเมียอยู่แล้ว เขาก็ไปหาความรื่นเริงสบายใจสุขสมในโลกออนไลน์เนาะพี่เนาะอ่าเขาก็เขาบางคนก็มีเมีย บางคนก็ไม่มีอ่าเด็กบางคนก็อยากลองอะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็ พูดง่ายว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้เปิดมากเหมือนที่เมืองไทยเราอะไรแบบนี้เนาะอ่าเขาก็อาจจะหาที่ระบายในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ย อ่า เพราะฉะนั้นแล้วแบบว่า อ่า หาจริงใจยากเออมันก็จริงค่ะพี่พี่จ๋าหาจริงใจในโลกออนไลน์มันก็ยากอยู่แล้วเนาะไม่ว่าที่ไหนเออทุกคนก็ต่างต่างก็กลัวกันทั้งนั้นเนาะพูดถึงอ่ะ อ่ายังไงมันก็มีทั้งทั้งทั้งจริงใจแล้วก็ไม่จริงใจแหละหนูคิดว่านะแต่ทุกคนก็อาจจะมีกลัวบ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะอ่าบางคนก็แบบแต่ผู้ชายตุรกีส่วนมากแล้วก็จะชอบขอ ดูกี่ดูนมดูร่างกายผู้หญิงอะไรแบบนี้เนาะเป็นเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบ ประเพณีเขาไปเลยอะ <laughs> ที่เล่นในโลกออนไลน์แล้วแบบเหมือนกับเขาคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะบางครั้งหนูก็คิดแบบนั้นนะมันคุยกันบ่หือว่าไปขอเบิ่งนมเบิ่งอีหยังมันเด้อแบบนี้นะเออบางครั้งหนูก็คิดแบบนั้นเลยนะเออมึงคือขอเบิ่งแต่นมแทงแต่หนูเฮ็ดคลิปมาเนี่ยเออ ผู้หญิงไทยก็จะบอกว่าขอดูแต่ นมร่างกายมีเซ็กอะไรประมาณนี้เนาะเออหนูก็เลยคิดไปแบบนั้นว่า เออเขาอาจจะแบบ เหมือนต้องการหาที่ระบายอ่ะเออ เนาะพี่เออประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วหนูคิดว่า อ่าหาทางเลือกที่ไปเล่นที่มันดีๆกว่านี้อะไรประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ่า ไปหาทางเลือกที่เล่นดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย อ่าจะได้ไม่ต้องเจอผู้ชายแบบแบบนี้อะไรแบบนี้หรือไม่ก็บล็อกมันไปเลย อ่าเพราะหนูคิดว่าอย่างน้อยต้องมีคนดีมั่งแหละในในในนั้นน่ะ อ่านะคะ พี่แต่บางคนก็อาจจะรับฟังมากเนาะว่าประมาณ โอ้ยตกไทยตกลาวบางคนก็อาจจะรับฟังมาว่า ก็คือประเทศไทยใช่ไหมพอประเทศไทยปุ๊บก็คือพัทยาไงเซ็กไง พี่เข้าใจหนูใช่ปะอย่างเขาเห็นหนูเนี่ย หนูบอกว่าอยู่เมืองไทยทุกคนก็จะบอกว่าหนูว่าพัทยา อ่า เขาคิดว่าหนูก็คือเป็นอ่าผู้หญิงแบบนั้น แล้วก็ อ่ามาอยู่ที่นี่อะไรประมาณเนี้ย อ่าอ่าบางครั้งหนูก็เข้าใจเขานะ คือเขาได้รับข่าวสารมาผิดๆไง อ่า บางคนก็ บางคนก็เปิดโลกออนไลน์ดูก็จริง แต่ว่าได้รับข่าวสารมาผิดๆไงพี่ อ่าว่าผู้หญิงไทยอ่ะ อ่าไปแต่พาเขาไปคนที่ไปทำเกี่ยวกับ YouTube อ่าหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะพูดแต่เรื่องพัทยาใช่ไหม อ่า พัทยามันก็เป็นดินแดนแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมอ่า แล้วทีเนี้ยทุกคนเขาก็จะไม่เห็นอ่า ส่วนอื่นอะไรแบบนี้ไง เออเขาพอเขาเห็นหนูเขาก็จะบอกว่าพัทยาแล้วก็จะมีแต่เรื่องเรื่องอย่างว่าอะไรแบบนี้เนาะอ่า แต่หนูก็ไม่เคยโกรธหรืออะไรนะ เพราะหนูเข้าใจในความ ความที่เขารับรับรับข่าวสารมาผิดๆน่ะ หนูก็จะพยายามอธิบายให้เขาได้รับฟังนะว่า อ่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ่งที่คุณได้ได้รับรู้มามันอาจจะผิดอ่ามันอาจจะมีทุกที่แหละบนโลกใบนี้มันอาจจะมีทุกที่แต่บางคนที่เขาไปอ่ะเขาก็เจาะจงแต่พัทยาไงพี่อ่ามันก็เลยทำให้พอคนเล่นอ่าออนไลน์อย่างเงี้ยอ่าพอเห็นว่าเป็นประเทศไทยอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็เหมือนจะแบบถามหาเซ็กถามหาเซ็กอันนี้อะไรประมาณเนี้ยอันนี้หนูคิดเอาเองนะหนูวิเคราะห์เอาเองนะเอ่อว่าว่ามันเป็นแบบเนี้ยนะพี่อ่าหนูก็พยายามพูดให้เข้าใจอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยหนูแค่ปากเสียงเดียวหนูก็จะไปพูดยังไงได้ใช่ปะล่ะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วแบบนะก็ค่อยๆคุยไปอ่าเพราะเพราะเขารับข่าวสารมาแบบนั้นเพราะว่าอย่างหนูบอกแล้วคนตุรกีส่วนใหญ่เขาก็เหมือนกำลังพัฒนาเหมือนกำลังพัฒนาว่าเออต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเขาเป็นแบบนี้แบบนี้นะเริ่มเหมือนรับข่าวสารอะไรใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะพี่เนาะเขาก็ยังไม่ค่อยหนูคิดว่าเขายังไม่ค่อยได้เรียนอ่ายังไม่ค่อยได้รับรู้โลกอะไรใหม่ๆมากนักอะไรประมาณนี้นะพี่เนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วอ่าถ้าเกิดว่าพี่ไม่สบายใจพี่ก็บล็อกไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่าแต่หนูคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าจริงๆผู้ชายตุรกีดีก็มีใช่ไหมพี่อ่ามันจะเพราะคือมันได้รับข่าวสารมายังไงมันก็ทำแบบนั้นใช่ปะล่ะผู้ชายอ่ะก็เหมือนเราแบบเนี้ยเออถ้าได้ยินข่าวสารมาแบบไหนที่ว่าคนตุรกีเป็นอาหรับหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออเป็นคนอาหรับเป็นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะคิดไปแบบนั้นเออใช่ปะล่ะเราก็ว่าคนตุรกีไม่ดีคนตุรกีเป็นอาหรับอ่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะพี่เนาะอ่าเราอยากให้หนูอยากให้มองกลับกันนะไม่ใช่ว่าหนูอยู่ประเทศตุรกีแล้วหนูเข้าข้างประเทศตุรกีนะอ่ามันไม่ใช่นะพี่แต่คือว่าอ่าในความเป็นจริงเนาะเอ่อในในในสิ่งที่หนูคิดนะในความเป็นจริงอ่าต่อไปพี่คนนี้แกบอกมาว่าอ่าหล่อกินไม่ได้ค่ะจากฝรั่งเศสแกพูดอย่างนี้เนาะเออพี่หนูขออนุญาตนะเอออันนี้ก็จริงหล่อกินไม่ได้แต่พี่จ้าพี่แต่แต่พี่ต้องยอมรับนะผู้หญิงไทยบางคนน่ะเขาเลือกที่จะกินความหล่อไงเออเขาเลือกที่จะเอาผู้ชายหล่อไงเออใช่ปะพี่พี่คิดเหมือนหนูไหมเออเขาก็ไม่ได้คิดตรงที่หาเงินหาทองเขาคิดที่ต้องการที่แบบความรักความหล่ออะไรประมาณนี้ไงอ่ามันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่านะเออปิดหูปิดตาตัวเองไปอะไรประมาณนี้นะคะพี่หนูขอขอบคุณพี่นะที่มาแวะมาดูกดติดตามหนูด้วยนะนะคะพี่วันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆขอบคุณทุกคนที่อ่าขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปหนูแล้วก็มากดติดตามหนูนะขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆจ๋าอ่าวันนี้หนูก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะพี่จ๋าขอบคุณค่ะวันนี้บ๊ายบายจะไปตัดผมค่ะทุกคนจ๋าไม่ให้อะไรหนูจะไปตัดผมให้คนแก่เนาะอ่าได้บุญด้วยได้เงินด้วยเนาะทุกคนเนาะแล้วเผื่อเผื่ออนาคตข้างหน้าหนูอาจจะไม่ได้เปิดร้านตัดผมก็ได้ใครจะไปรู้เนาะถ้าพูดภาษาเขาได้วันนี้หนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอให้พี่ๆทุกคนได้ความรู้จากคลิปหนูนะอ่าแล้วก็มีความสุขในการรับฟังคลิปหนูนะคะทุกคนจ๋า อ่า ถ้ามีอะไรก็ติติงติเตียนเขียนได้นะคะ อ่า แต่แนะนำหนูได้ วันนี้หนูขอขอบคุณจ้า บ๊ายบาย